พี่หนุ่มไปถามก๋วยเตี๋ยวให้ไป พี่หนุ่ม เลดี้บอกว่าถามก๋วยเตี๋ยวเพิ่นไป
ถามตอนเย็นเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้าไปบ้าน
พี่พรทิพย์แหม
แม่นครับ ว่าได้เข้าไปบ้านร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแล้วสิ
เราเมียนเขามาบ้าน พี่หนุ่มถามก๋วยเตี๋ยวไข่ไปพะนะ
มื้อแลงสิเขาไปหาเล่าเพราะว่ามื้อเช้าเดี๋ยวออกมาจากเช้าๆ
อาตีโมบ่ล่ะ
บ่รับโทรศัพท์
เพราะว่าหยัง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาจะโทรเอาหนังขายเขาเนี่ย
อะไรก่อน
มาโทรเบอร์นี่เขาอยู่ติดป้ายข้างหน้าเขาอยากโทร
อันป้ายคัดเอานั่นเอามุมไหนดีเนี่ยสีงามมันจังบ่โคตรบ่บัง คัดเอา3 เมตรผู้ใดไงเติบได้3 4 3 คูณ 4นี่บ่
มันสิเห็นบ่
แต่ผมว่าผมจะได้หมองนี่นะ นี่เนาะ
ผลเยอะเยอะผลนี้ไม่ใช่บะเนี่ยมันบังเยอะผล
บังไหมหันหน้าไปนู่น
ใช่ มันใหญ่แค่ไหนพี่หนุ่มอลังการเลยบ่
3 คูณ 4ไงเติบ
4 เมตรกับซ้ำ
แม่นอันนี้เดี๋ยวรอคุณพ่อแล้วกินข้าวแล้วรอเห็นมาถ่าย
มาพี่เจ้าพี่มาโทรเบอร์อันนี้ใครนั่งขานี่ไปพูดนะพี่หนุ่มมันหัดคือกันไปแล้ว
โอ้เลี้ยงขางวะ
เออโทรให้แน่มันจากไร
อย่างนี้มาอะไรเดี๋ยวทอดเนี่ยนะถามเพิ่น
อ่ะจริงเหรอเมื่อไรเดี๋ยวนี่คือติดเท่าเลยบ่นี่1 ไร่ 3 งานนะพี่หนุ่มเขาขาย
บ่แพงดอกครับ
บัดนี้ซุมมาติดอันนี้จังไหนนี่ ติดอันป้ายใหญ่ไหมเอ้ยนี่มองนี่อันนี้คือของเฮามันบ่นี่เอาเข้าไปบ่ได้ จะโทษใครเนี่ย
จริงๆมันเป็นสาธารณะ
โทรเลยจ้าถามสิมันเข้าไปฟ้องได้ปะเอาตัวนี้ขายหมดเลย อยู่ข้างๆนี่ก็ขายหมดเลย อันนี้ก็แม่นี่นี่พี่หนุ่มตัวนี้ด้วยนะ หลังนี้ด้วย มีสองหลัง อันนี้ก็ใช่ ร้านนี้ก็แม่น้อยๆนี่ไปแปลนี่
อ๋อก็คือเสาหน้าแดงนี่ไปฮอดเสาโกโดนั่น แม่นไปพูดแล้วต่าง ออกไปอันฮอดสุด ออกไปฮอดสุดที่มองเขาเจ้าอันเป็นขั้นคู่ไปทานนะเป็นบ่พี่
อันนี้ที่เราจะเป็นรั้วเอาขาวนี่
อ๋อเห็นใหม่แล้วอันนี้คือ1 ไร่ 3 งานใช่ไหมพี่
ไล่นึงวะนี่
อ๋ออัน3 งานอยู่หม่องไหนวะที่เข้ามาทำงานอยู่เด้อ โอ้ก็คือเหลือแค่ไร่หนึ่งไร่หนึ่งของพี่อ๋อ
เพราะมันจอดรถไม่ได้มันไม่มีสะพานเข้ามา
อืม อันนั้นพี่ว่าเท่าไหร่ล่ะราคา
อันนี้ก็ขายได้นี่ทำอันนี้
โอนให้หรือยังไง โอนคนละครึ่ง โอเค
เจ้าบ้านให้ถม
เดี๋ยวผมโทรหาอีก เดี๋ยวผมโทรหาอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะคุยกับเพื่อนก่อน โอเคครับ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  ครับผมแมนครับ ครับครับครับ ครับครับ ได้เดี๋ยวฝากให้ครับ <laughs> โอเคพี่ครับผมครับครับ ไรหนึ่ง สามงานเพิ่นน้องเพิ่นบ่ขายแล้ว
กี่เลข เป็นไรส่วนบอก
แม่นเป็นไรหนึ่งก็คือนี่ครับนี่เสานี่เอ้ยอีสมมึงอีจอนนั่นเห็นว่าครับเสาเพิ่นของเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปฮอด
ไว้ ซ้ำนี่เห็นบอ
ไม่โกโดนสิปักไว้นั่นบ่เห็นบ่น่ะ
ก็คือต้นไม้น่ะนะบอต้นบักม่วงนั่น
แม่นครับนั่นแม่นแล้วก็ตัดจึ๊กหนึ่งแดนมันนี่ ก็เวิงใหญ่อยู่
เท่าไหร่
แล้วตั้งไว้สอง ตั้ง สองแต่มาเขาได้ต่อไง
ต่ออีก
โอนพุทธเคิง จะค่อยต่อ
น่าสนใจนะ
ก็สนใจมันก็ใหญ่อยู่นะมันหนาฉากเลยได้บาทที่นี่
และ สองไม่แพง
ไม่แพงที่นี่อันต่อไปลงไปหันอีก
ไร่เดียว
แม่น ต่อไปลงไปหันอีก
มันไม่แพงเพราะอะไรมันยังไม่ถมที่อันของเขามันแพงกว่ามันเขาถมมาเลย
ใช่ ถูก
เดี๋ยวเบิ้งนี่ล่ะ เพียงข้อเขานี่เอาลงไปเบิ้งกับเสีย
ซ้ำข้อไอเดียเหรอท่วมหัว
พี่น้อง เนี่ย
ก็ท่วมหัวพอดี
ท่วม มันท่วมหัวน่ะที่ข้างขางเขาถมเหลวเนาะถูก
ท่วมพอดีเลยอ่ะ งาน ไปอีกมันดีแค่ว่ามันไม่ได้ไปมันที่หลังของเขาจริงแต่ว่ามันไม่ได้ที่ตาบอดเพราะมันมีทางลงมา
แล้ว ทีนี้ไปเราไปถามกันที่ไหนนี่
อันนี้เห็นประกาศใกล้จะโดนเลย
จังหวะมันเป็นหน่อยๆยากๆอย่างในบุเนาะอันนี้
เอาได้ไกล เออ นั่นไงมัน มึงรถออกไป เออเดี๋ยวโทรหาอยู่กับบอดอยู่นี่
นางแก็บมาที่ละเอ้ยมัน 4-5 โลนึง
นั่งแก๊บนั่งแก๊บเออนั่งแก๊บนึงมาว่ากี่บาทดอก อยู่กับบอดอยู่ เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ สักครู่ ครับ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  แต่เนี่ย
อันนี้ถ้าเราเนี้ยมันจะหน้ายาวเลยไงมัน
ใช่แล้วก็เต็มเลยทีนี้
จะเสื่อมลงไปหันนะ แล้ววันนี้เขาก็เป็นหมองจอดรถหมองยางกูไอ้ว่าคนสตูดิโอโกดังโรงละครเท่านั้น
ตัวเนีย ตัวเนียพี่ซิมเคยบอกหน่อยตั้งนะ